ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี ในเมืองลำปางที่แสนสงบ มีอำเภอเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ซ่อนเสน่ห์ไว้ไม่แพ้ใคร ห้างฉัตร ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราว จากศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอันโด่งดัง สู่ตำนานเจ้าพ่อขุนตาล ผ่านความศักดิ์สิทธิ์ของวิหารจามเทวี จนถึงสีสันของตลาดทุ่งเกวียนที่ทุกคนต้องแวะ ที่นี่คือหนึ่งใน 13 อำเภอของจังหวัดลำปาง และหนึ่งในตำบลที่เปี่ยมเสน่ห์คือ เวียงตาล บ้านสันทราย หมู่ที่ 1 ชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจใหญ่ ประชากรราว 1,300 คนในพื้นที่ราบสวยงาม อาศัยอยู่อย่างเรียบง่าย สามัคคี อาชีพหลักคือเกษตรกรรม ค้าขายและรับจ้าง แม้จะเป็นชนบท แต่หัวใจเขาก้าวไกล แต่เมื่อวิถีเมืองค่อยๆ แทรกเข้ามา ปัญหาสุขภาพใหม่ก็เริ่มปรากฏ โรคอ้วน เบาหวาน ความดัน ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ โชคดีที่ที่นี่มีทีมสุขภาพที่ทุ่มเท จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางอ้อย ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ที่ทำหน้าที่อย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เพื่อให้คนในชุมชนนี้ได้ใช้ชีวิตอย่างแข็งแรง มีสุขภาพดี และมีอนาคตที่สดใสยิ่งขึ้น นี่คือเวียงตาลบ้านสันทราย ชุมชนที่เปลี่ยนแปลงและไม่เคยหยุดเติบโต
เจ้า ปี้วอนเจ้า เจ้า วันนี้จะมาสัมภาษณ์ปี้วอนในฐานะตี้ปี้วอนเป๋นบุคคลต้นแบบด้านก๋านออกก๋ำลังก๋ายนะเจ้าเนาะ ตึงวันนี้ปี้ถาวรมีก๋านออกก๋ำลังก๋ายจาใดพ่องเจ้า
ผมจั่งปั่นจักรยานครับ
อ๋อ ปั่นจักรยานตี้บ้านหรือว่าปั่นจักรยานออกไปตังนอกเจ้า
ออกไปตังนอกครับ
อ๋อ ทุกวันก่อเจ้า
ทุกวันครับ
แล้วก็เวลาประมาณ ใจ๊เวลาประมาณเต้าใดเจ้า
ชั่วโมงกว่า
แล้วถ้าเกิดวันไหนตี้มีฝนตก หรือว่ามีเหตุตี้ทำหื้อปั่นบ่ได้ ปี้วอนมีก๋านปรับไปออกก๋ำลังก๋ายรูปแบบอื่นก่อเจ้า
ผมจะไปเดินแล้วก็ขึ้นคันไดครับ
อ๋อ ตี้ไหนเจ้า
ตี้บ้านครับ
อ๋อ เดินแล้วก็วิ่งขึ้นคันไดอย่างนี้นะเจ้าเนาะ อย่างอื่นแล้วเจ้า มีก่อเจ้า
จะมีแกว่งแขนพ่องเนาะ
แกว่งแขนเนาะ อ๋อ เจ้า อันนี้ประมาณ
30 นาทีนี่ครับ
เจ้า จุดเปลี่ยนหรือแรงบันดาลใจ๋อะหยังเจ้าตี้ทำหื้อปี้ถาวรหันมาออกก๋ำลังก๋ายแบบทุกวันนะเจ้า
ต๋อนนั้นนี่น้ำต๋าลผมมันสูงเนาะ น้ำต๋าลผมมีอยู่ 317 เนาะ หมอเนี่ยก็จะหื้อผมเนี่ยฉีดยาเนาะ แล้วผมก็ว่า ผมบ่อยากจะฉีด ผมกั๋วเข็มครับ แล้วผมก็ไปหาซื้อรถเก่ามาเนาะ ไปเซาะซื้อตี้ร้านของเก่ามา มาประกอบมาประดิษฐ์ใหม่เนาะ แล้วก็มาปั่น เริ่มแรกของผมเนาะ ครึ่งชั่วโมง ผมจะปั่นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ได้อยู่อาทิตย์นึ่ง หมอก็นัดผมไปเจาะแหม เจาะแล้วปุ๊บ จาก 317 เหลืออยู่ 119 ครับ ลดลงมาละนะ ตั้งแต่หั้นมาผมก็ปั่นจักรยานมาตลอด ซื้อของซื้อหยังผมก็ใจ๊จักรยาน ปั่นจักรยานไปเนาะ บ่ใจ๊รถหยังอื่นละ
ก๋านออกก๋ำลังก๋ายเนี่ยตั้งแต่ปี๋ไหนมาแล้วเจ้า เถิงต๋อนนี้กี่ปี๋มาแล้วเจ้า
โอ้ ได้ประมาณตั้งแต่เริ่มต้นมานี่ เดี๋ยวนี้ได้ 20 กว่าปี๋แล้วนะ
ก๋านออกก๋ำลังก๋ายมาต่อเนื่องนะเจ้าเนาะ
ครับ
มีผลลัพธ์ด้านสุขภาพเป๋นจาใดพ่องเจ้า
โอ้ ดีครับ แต่ก่อนนี่ผมนี่อ้วน ขี้ปุ๋มใหญ่ น้ำหนักเยอะเนาะ น้ำหนักมีอยู่ 81 เนาะ โอ้ เดี๋ยวนี้ตั้งแต่ผมปั่นจักรยานมา ผมก็คุมน้ำหนักได้อยู่ เดี๋ยวนี้น้ำหนักผมนี่เหลืออยู่ 64 เนาะ
ความดันกับน้ำตาลเป๋นจาใดพ่องเจ้า
ความดันกับน้ำตาลก็ดีขึ้น
อ๋อ
ดีขึ้นมา จ๋นตี้ว่าหมอเนี่ยเปิ้นหื้อหยุดกิ๋นยาเลยเนาะ แต่ก่อนนี่ผมกิ๋นยาวันนึ่ง 13 เม็ดครับ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ 2 เม็ด
ยาเบาหวานได้กิ๋นอยู่ก่อเจ้าต๋อนนี้เจ้า
เดี๋ยวนี้ยาเบาหวานนี่ผมบ่ได้กิ๋นครับ
อ๋อ
แต่ก่อนนั้นกิ๋นอยู่วันนึ่ง 8 เม็ดครับ
ปี้วอนมีก๋านเผยแพร่ความฮู้หรือประสบก๋ารณ์ในก๋านตี้เฮาออกก๋ำลังก๋ายไปกับประชาชนจาใดพ่องเจ้า
ตังหมอตังหยังนี่เนาะ เปิ้นก็เชิญผมไปอันเป๋นวิทยากรเนาะ ตี้โรงเรียนเบาหวานนี่เนาะ
ไปแนะนำไปแลกเปลี่ยนเปิ้นว่าหื้อมีก๋านออกก๋ำลังก๋ายร่วมกับก๋านคุมอาหาร
เจ้าเนาะ ก๋านคุมอาหารตวย
แล้วก๋านนักเรียน หมายถึงนักเรียนโรงเรียนเบาหวาน พอเปิ้นได้ฮับฟังประสบก๋ารณ์ของปี้วอนแล้วเนี่ย ผลเป๋นจาใดพ่องเจ้า
เปียเปิ้นอันนี้เปิ้นก็ไปปรับเปลี่ยนชีวิตของเปิ้นเนาะ เปิ้นก็ว่า เออ ก็ดีขึ้นเหมือนกั๋น
เจ้า แล้วก็ปี้วอนมีความฮู้สึกจาใดเจ้ากับโครงก๋านส่งเสริมก๋านออกก๋ำลังก๋ายของ อบจ.ลำปางเจ้า
ผมดีใจ๋มากครับ ตี้ว่ามีก๋านส่งเสริมจะนี่เนาะ คนเฮานี่ต้องออกก๋ำลังก๋ายเยอะๆ ร่างก๋ายเฮาจะได้แข็งแรงขึ้น
ผมขอชื่นชมพี่ถาวร สายจันทร์ บุคคลต้นแบบของโรงเรียนเบาหวานบ้านสันทราย พี่ถาวรสามารถสร้างสุขภาพด้วยตัวเอง พิชิตโรคเบาหวานด้วยการไม่ต้องฉีดอินซูลิน และไม่ทานยาลดน้ำตาลในเลือด ควรได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบ นำไปสู่การเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้ป่วยและกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวานและความดันในเขต รพ.สต. บ้านยางอ้อย และก็ในเขตอำเภอห้างฉัตรต่อไปครับ
ค่ะ ในส่วนของการ ควบคุมป้องกันโรคเรื้อรังความดันเบาหวานนะคะ ของ รพ.สต. บ้านยางอ้อย พี่ถาวร ไซจันทร์ เป็นผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นต้นแบบนะคะ ของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ โดยเฉพาะด้านการออกกำลังกายค่ะ พี่ถาวรเป็นวิทยากรของโรงเรียนเบาหวานในชุมชนด้วยนะคะ จากที่แกเคยทานยาเบาหวานวันละ 8 เม็ด จนปัจจุบันนี้แกสามารถที่จะลดยาได้นะคะ ก็เป็นต้นแบบสำคัญค่ะ ในการที่ผู้ป่วยเบาหวานรายอื่นๆ หรือกลุ่มเสี่ยงเนี่ย สามารถนำไปปรับใช้ปฏิบัติตัวตามได้ค่ะ
ผม ถาวร สายจันทร์ มีจักรยานที่ไหน มีผมอยู่ที่นั่นครับ